Kinrhoo อยู่สบายวันนี้จะมารีวิวที่พักที่ Ueno นะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางม้วนหน้าม้วนหลังได้สุดๆ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะแคบแล้วก็มีที่จอดรถให้ด้วยแต่ว่าเสียเงินนะจ๊ะ นี่ค่ะเรามารอเช็คอินนะคะบ่ายสามก็มาเก็บของกันก่อนใครเอาของมาน้อยไม่ต้องกังวลเลยมีเครื่องซักผ้าให้จ้าแล้วก็ดึกๆใครหิวน้ำไม่อยากลงไปคอมบินีก็มากดที่ล็อบบี้ได้ค่ะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยไม่ต้องกังวลเลยว่ารอเช็คอินบ่ายสามแล้วจะแบตหมดนะคะอ่านี่ก็เป็นชั้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็เตรียมขึ้นห้องเนาะนี่ห้องของเรานะคะ มีห้องน้ำแยกเป็นห้องไว้อื้อแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะแยกอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว ห้องน้ำบอกเลยว่าใหญ่มากแล้วก็ amenity ครบสุดๆเลย มีครีมนวดแชมพู ครีมอาบน้ำโลชั่น แก้วผ้าเช็ดตัวไดร์เป่าผมคือครบ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยจ้า แล้วก็ห้องของเรานะคะ นี่จะเป็น sofa bed สองที่นะคะ เรากับน้องนอนตรงนี้ส่วนสวเรานอนเตียงนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีห้องครัวเอออย่าเรียกว่าห้องครัวเลยเรียกว่าแบบที่ทำกับข้าวแล้วกันเนี่ยมีไมโครเวฟกาต้มน้ำกระทะมีด